สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรา React รีใจ
รีแอครีใจ
ห่างหายกันไปค่อนข้างนาน
สุด
สุดๆ
2 ปี
นานเกิน หลังจากจบ 789 Survival ไปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป
คลิปแรก
แรก
สำหรับคอนเทนต์ใหม่
ใหม่ วันนี้นะคะเราจะมา React MV เพลงของ girl group วงใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า
มิน
Mindy
ไม่ไง
คือจากที่ฟิล์มรู้เนี่ย วงนี้ก็มาจากรายการ Survival เหมือนกัน
อืม
ว้าย
ใช่ ซึ่งรายการมีชื่อว่า Survival Blow Your Mind นั่นเองค่ะ
อื ม
ซึ่งก็หาสมาชิกมาทั้งหมดแล้วตอนนี้มี 7 คน
7 คน
มีสมาชิกก็คือ
มุกิ
แพรว เกรซ
หมิงหมิง
มิงมิง
หมิงหมิง
หญิงแพงจัง
หงเปา
แพงจัง
แพงจัง
หงเปา
หงเปา
แล้วใครคนไอรีนแล้วก็นี่คือเป็นหนึ่งใน7สาว
อี น
MINDY นั่นเองค่ะ
ซึ่งมากความสามารถสุด
สุด
สุดๆ เคยเห็นคลิปเขาใน TikTok เหมือนกัน
ๆใช่ใช่
เราเคยเห็นผ่านผ่าน
ก็คือ Survival ก็ดุเดือดอยู่พอสมควร
เราเคยดูเขา reaction 789ด้วย
จริงเหรอ
ๆอุ๊ยเขาทำด้วยเหรอ
จริงเหรอ
เขาทำ
อุ้ย
เลิศเลิศเลิศ เดี๋ยววันนี้เรามา react เขากลับบ้างสำหรับ MV เพลงแรกของทุกคน
เรีย เรียเขากลับ
ใช่มา react เขาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า 789 ที่เป็นพระเอก MV เพลงนี้คือ
ที่เป็นพระเอก
คือใคร
ใคร
I B L
BDLMD
วาย
อุ้ย รถตุ๊กตุ๊ก
ตุกตุกเวอร์มาก
อุ้ยน่ารักชุดน่ารักนะ
เป็นแบบ high school เท่
แบบวงเกาหลีเลย
อุ้ย เออ
เออ
ๆเท่นะ
เท่เลย
เออ
น่ารักอ่ะ
สมวัย
เออ น้องชีสไว้ ขอโทษค่ะเด้งแรงเกิน เอาเร็วเร็วเร็วเพลงหยุดเลยค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโทษค่ะเด้งแรงเกิน น้องชีสน่ารักอ่ะ อุ้ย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  อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
มุกกี้ใช
โมกี้
่
อุ้ย
เออ ชีสหล่อมาก
ลูกชายฉันโตแล้ว
จริง
อุ้ย
อุ้ยชอบชอบ
อุ้ยน่ารัก
สีชุดเออเหมือนกัน
โอ้
เออ
เออ
Blow my mind
เออโหรับเบอร์
เออ อุ้ยแรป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 
เออ
วะ
ว้าว
งานพรอมงานพรอม
โอ้
แรปดีอ่ะ
อู้
เออ
หวานมา
ดีว่ะ
ก
ดี
เนาะ
โอ้ยชีจะเป็นลม
ชีก็ดี
น้องชีนไม่ไปงานพรอมกับพวกแกหรอกจ้ะเพราะว่า
เขาไปกับเราค่ะ
อยู่แล้วค่ะ
แบบฉัน
เขาไปกับเราค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้
เท่มาก
ย
โอ
ใช่
้ อุ้ย
อุ้ย
เออ
ว้า ยลดชุด
เลิศ
ลดนะ
เลิศ
ไม่ใช่เล่นๆน่ะ
ชุดสวยมากอ่ะ
โอ้ย
เออไป
เลิศอ่ะ
เอ้ยซื้อตัวที่ไหนอะ
อ่า
ชอบกางเกงมุกิอ่ะ
อุ้ย
เด่นมาก
พรอมไนท์
โอ้มุกิเด่นมาก
ว้าย
พรอมไนท์เตรียมตัวค่ะ
อือหือ
จะตาย
อุ้ย
เหมือนยูโฟเรียเลย
สวยนะ ชีสหล่อมาก
น้องโตแล้วอ่ะ
ว้าย เออ
ยังไงล่ะ
ชีสหล่อมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบรกแดนเบรกแดนซ์
เฮ้ย เออ
เอ้
เทเวอร์เออ
ย อุ้ย ไม่ธรรมดา
ฮะเออเออ
เออเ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 อ
เออ เอ้ย
เออเออ
อู้
อุ้ยสวยชุดนี้สวย
ว้าย ชุดงาน
อุ้ย
นะ
สวยอ่ะ
ชุดงานพรอม
glitter กระจาย
ดีอ่ะ ฮะ
โอ้
โอ้
โห
จี้ลูกชายคือรถนะ
อื้อหือหล่อมาก
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่โลกแล้ว
วู้
หัวระเบิด
เลิศ
เป็นแบบ
เลิศ เออ
ชีชยาพล
วู้
โอ้ยฟินว่ะ
ฟินสุดๆ
Director by ไอ้ Directed by
ชีชาคุณมากเลยอ่ะ
นี่คือทุกคนกำลังตั้งใจอ่านเครดิต
ใช่
ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับบอมมา
บมมา
Blow you mind เอ๊ะ
มา <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MV เพลงนี้
แบบ feel high school อ่ะแบบ
เนาะ
เหมือน
high school อเมริแบบเมกันอ่ะเอ
เออ
อ
สวยต่างๆ MV ชุด
ชุด ดี
ชุดดีมาก
ชุดสามเซตอะคือดีแบบ
เออ
เออคือดีนะแบบว่า
ดีทุกเซตเลยอ่ะ
มันแบบมัน
คือมันเป็นแบบ MV เปิดตัวใช่ปะรู้สึกว่าแบบคือมัน
คือดีอ่ะเออคือดีเพลงอะไรก็ไม่แย่นะ
work อะคือมันเปิดตัวดีนะ เพลง
เรา
คือดี
ติดหู
ว่ามันติดหูนะ
เลยเลย
โบมามา
เออท่าตรงท่าเต้นเนี่ย TikTok คือเตรียมเลยนะ
เตรียมเจอพี่ฟิล์มทำคอนเทนต์
เออนะถ้าเจอก็เจอเออไปเลย
กับโอ๊ต
ออดีนสรุปออดีน เพื่อนเลย
ค่ะ คืออันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้แบบว่าพูดชื่อน้องทุกคนเพราะเราเองก็แบบว่า
ยัง
ยังสับสน
ยัง
ยัง
อยู่
คือกลัวพูดผิดก็เลยส่วนใหญ่จะพูดมุกกี้เพราะเราก็จะ
สับสน
เออจำได
จำมุกกี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
้
เออ
เนาะน้องๆเก่งเอาดีๆ
ใช่รู้สึกว่าทุกคนมี character ของตัวเอง
ใช
ใช่แบบ
นะถ้าตามไปอีกนิดว่าน่าจะจำชื่อได้เลย
่ ใช่จริงๆเออถ้าดูไปอีกสักพักคือจำชื่อได้แน่นอน
อืม <laughs> คนที่ติดตาตอนนี้มีน้องมุกิกับน้องอีกคนนึงที่ผม
ใช่ ผมยา
ผมยาวๆ
ยาว
วๆผมยาวๆอ่ะ
ใช่ขอดูรูปก่อน
ๆที่แบบเป็นแรปเปอร์ใช่ปะ
ผมยาวๆแบบเท่
เออ
ใช่ปะ
ๆไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่แรปเปอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาใส่กางเกง
โอเดีย
ใช่ใช่ผมยาวๆสูง
ขาตรงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอดีนะติดตาน้องคนที่อยู่ในกล่องอะ
ใครเอ่ยอยู่ใน
ๆอ๋อ
เออเออ
คนนี้ปะเดี๋ยวนึงคนนี้ใช่เดี๋ยวขอหาชื่อก่อน
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงนะ แกติดตาใคร
เราดูไม่ทัน
หมิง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 
หมิงหมิง อะไรนะหมิง
หมิงหมิง
หนิงหนิงฟังเป็นหนิงหนิงเว้ย
หมิงหมิง
ส่วนแรปไม่ใช่หมิงหมิงอะแต่ไม่รู้จำหน้าไม่ได้
แรปเป็นอีกคนนึง
แต่ออมสินเลิศใช่ไหมแรปคือชีเลิศ
แรปแรปเลิศ
เลิศ
เบรกแดนก็
แรปดี
แต่
เลิศ
มาก
ว่าที่ติดตาคือคนที่แบบชื่ออะไรนะหมิงหมิง
เต้นก็เลิศ เออหมิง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 ก็สวยสะพรึงมุกกี้
หมิงหมิงมุกี้
feel เนาะ
น่ารักอ่ะแบบสมวัย
แต่คนอื่นมัน
เออ
อ่ะ
ก็ดีนะแบบว่าคือแบบ
ก็ดีก็ดีไม่ drop
ไม่ดรอป
มี part ของตัวเอง
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเอาน้องชีตมาเป็นพระเอก
เอ
เพราะมันแบบเหมือนวัยเดียวกันอะมันดูแบบ
อ
เออ
เข้า
น่ารักสดใสเป็น prom night เออ
เคมีมันเข้ากัน
เออพูดถึง
เนาะ
น้องชีสคือน้องชีสทำถึงมากคือน้องชีสคือสะพรึงเกิน
คือน้องชีดอ่
คือแบบ
จาก
ะ
react รี react
น้องสู่ชีตอ่ะ
พี่ชีครับ
แรกอะ
เออจากน้องชีตอุ้ย
คือจากน้องชีดอ่ะคือ น้องไม่ได้แล้วอ่ะ
ต้องเป็นพี่ชีสแล้วตอนเนี้
ต้องพี่ชีเท่านั้น
พี่ชีต
ยคือแบบ
อ่ะ
ค่ะ
คือมาตั้งแต่อันแรกคือทุกคนคือแบบเด้งกันสุดๆอ่ะ
เด้งกันสุดๆคือแบบ
คือแบบคือไม่คิดว่าจะเป็นชีตเลยเอาดี
จริง
หล่อจริงหล่อ
จริงคือแบบ
หล่อ
มาก
สุดๆอะ
มาก อีช็อตสุดท้ายอะ
ขาวออร่าสุดๆ
จริง
ๆแบบพระเอก789ที่แท้จริง
เออ
จริง โอปป้าเวอร์
อืมโอปาชีต
โอ้ชี
เลิศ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 
พูดถึง MV หน่อยสิยังไง
อืม
โอ๊ต
อัน
ทาง
ในเรื่องของอะไร
production
production
production ใช่ไหมเรารู้
production
ต้องส่งหมายต่อเลย
ในเรื่องของ production เรารู้สึกว่า MV เนี่ยน่าจะทุนเยอะ
อืม
ดูจาก art ดูการ
ใช่คิดเหมือนกันเออ
จริงจริง
จากแบบว่าสีสันของ
โอ้ จริง
โอ้โหงานพร้อมอะ
ทำเยอะอ่ะ
ง
เออ
งานพร้อมอะ
าน art แบบพวก prop พวกเสื้อผ้าหรือสีที่เป็นแบบว่า
งาน art เยอะมาก
ทุกอย่าง
คุมโทนอ่ะ
เอ็กต้าเยอะ
เออดี
เอ็กต้าเยอะมากแล้วก็ไหนจะรถตุกตุกในช่วงแรกที่เราเห็น
อืม เออแล้วมา
เออว่ะ
เขามาแบบ create ใหม่แบบตุกตุก
แป๊บเดียว
อ่า
สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าเขาทุ่มจริงๆสำหรับวงนี้คือแบบเห็นไปแบบไปเรียนไปนู่นนี่นั่นแบบคอนเทนต์ใน
จริง
TikTok เนี่ยก็แบบ
ใช่ใช่
มีตลอดใช
ก็ไม่ใช่ย่อยเออ
เราก็เห็นผ่านๆใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่
ใช่ใช่
ถือว่าเปิดมาดีนะคะเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นยัง่ไงจับ
ใช
จริง
ปังอยู่แล้วแหละ แต่มาดูว่าเพลงพูดอะไรเอ่ย
เพลงต่อไป
แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูเพลงต่อไป
เออแล้วเพลงต่อไป โอเค
เราจะแบบเราจะได้รู้จักน้องเพิ่มมากขึ้น
ใช
ถู
เราจะได้จำ
ก
่
ชื่อน้องได้
แล้วเราจะเดี๋ยวเราจะแบบให้แบบเราจะได้คุ้นเคยกับน้องมากขึ้นด้วย
ใช่
คือจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ทำการบ้านนะก็ทำมาแล้วนะแต่ว่า
แต่ว่าความจำมันไม่ดี
มันแก่แล้วอ่
มันแก่แล้ว
ความจำมันไม่ดี
ะ
คือนั่งแล้วก็แบบ
คนนี้ใครนะขออีกทีนึง
ใช่ไหมแบบ เออแบบ
กลัว
ใช่ปะวะ
เออ
ถ้าเกิดพูดออกไปแล้วมันจะผิดแล้วมันจะแบบ
ใช่ปะวะ
ใช่
เออ
กลัวหน้า
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับวง MIDI ก็แบบอยากขายน้องคนไหนใช่ปะก็เมนนะ
ค่ะ เมนมาได้เล
ได้จริงแล้วก็จะลองอ่านดู
ย
อ่านทุกคอมเมนต์เลย
จริง ๆ อันนี้พูดจริง
จริงอันนี้จริงนะ
ไม่เกินจริง
แบบนั่งรีเลยนะว่าแบบ
เหมือน
มีคนเม้นต์ใหม่ยัง
ใครเม้นใครเม้นใหม่
เออจริงคือเราเป็นโรคเหมือนกันเนาะแบบนั่งลงออนลงคลิปปุ๊บปุ๊บละไหน
ชอบอ่าน
ๆเอาละมาละ
มีคนมาเมนหรือยัง
รอลุ้น
ส่องทุกวันบอกเลย
ก็สำหรับคลิป React MV ของเราครั้งแรกใช่ไหมคือเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบ อาจจะมีข้อมูลที่เพื่อนๆหรือแบบแฟนคลับอยากรู้มากขึ้นหรือเปล่าก็แบบช่วยกันเมนได้แบบอยากให้ช่องเราพูดเรื่องอะไรบ้างหรือเกี่ยวกับการ React MV อะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปปรับปรุงใน EP หน้า
ใช่เพราะใหม่มาก
EP หน้าหน้า
ไม่
ใหม่ม
ๆไม่
ไม่รู้
าก
MV ใหม่ๆ
ว่าจะต้องแบบต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
ใช่
แต่ว่าเออแบบ
ก็แนะนำได้
เรื่องแนะแบบเออแนะนำได้เรื่องแบบ
อยากให้เราพูดอะไร
แต่เราจะพยายามจำชื่อน้องแบบจริงๆนะเวลาแบบ
อืม
react MV
ใช่
ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สำหรับคลิป React แรกของช่องนะคะ React MV ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับ
มี
React รีใจ
React